สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหมูจะมาทำคลิปแนะนำเพื่อนๆนะคะในการทำ Flash sale ในร้านค้าของเราผ่านมือถือนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยพอเราเข้ามาที่หน้าแรก Shopee แล้วใช่ไหมคะให้เราไปยังเมนูฉันค่ะ แล้วไปที่ร้านของฉัน จากนั้นนะคะกดเมนู Marketing Center ได้เลยค่ะ แล้วก็มาที่เมนูตรงนี้เลยนะคะ Flash sale ในร้านค้าค่ะ เราก็จะเริ่มนะคะโดยการสร้าง Flash sale นะคะก็กดไปตรงปุ่มสีส้มด้านล่างนะคะก็คือสร้าง Flash sale ใหม่ค่ะ โอเคทีนี้นะคะ เขาก็จะให้เราเลือกช่วงเวลาใช่ไหมคะซึ่งวันนี้เป็นวันที่10หมูจะเริ่มวันที่11นะคะก็จะเป็นวันอังคารที่11เราก็จะติ๊กไปตรงวันที่11ตรงนี้แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นรอบเวลา Flash sale นะคะว่าเราจะต้องการทำ Flash sale รอบเวลาในช่วงไหนนะคะซึ่ง หมูจะขอเป็น6โมงถึง3ทุ่มเราก็คลิกช่วงเวลาเสร็จแล้วกดถัดไปปุ่มข้างล่างนะคะ พอเราเลือกช่วงเวลาเสร็จนะคะก็มาเลือกสินค้าที่เราจะตั้ง Flash sale ได้เลยซึ่งหมูจะตั้ง Flash sale เป็นสินค้าเซรั่มโกโก้บำรุงผิวกายแล้วก็ติ๊กไปซึ่งเราจะตั้ง Flash sale กี่สินค้าก็ได้นะคะแต่ว่าหมูจะตั้งแค่สินค้าเดียวเนาะติ๊กไปเสร็จปุ๊บก็กดเพิ่มค่ะ จากนั้นนะคะก็มาใส่รายละเอียดนะคะส่วนลดตรงนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์เราก็คลิกไปว่าเราจะลดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดเราจะใส่เป็นหลักบาทตรงนี้จะสามารถทำได้แบบทางคอมนะคะถ้าเป็นมือถือหมูลองแล้วมันแก้ไม่ได้นะคะหมูก็จะใส่ไป 60% ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็กดคลังสินค้าแคมเปญที่เราจะคลังตัวนี้ก็คือว่าเราจะใส่สต็อกเท่าไหร่ในการทำ Flash sale นะคะหมูจะให้ราคา 60% Flash sale นี้นะคะจำนวนสต็อกแค่ สมมติ 5 หลอดเท่านั้นนะคะเพราะว่าขั้นต่ำอยู่ที่ 5 หลอดนะคะแล้วก็เราจะ จำกัดการซื้อต่อคนไหมนะคะหมูอาจจะ เอาสัก 5 ไปเลยก็ได้ก็คือ 1 คนซื้อได้ 5 ขวดไปเลยนะคะประมาณนี้ แล้วเราก็เช็ครอบเวลาอีกรอบหนึ่งนะคะว่าเราจะเริ่มวันที่ 11 เดือน 7 นะคะรอบเวลา 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มสินค้าคือเป็นเซรั่มตัวนี้พอเราโอเคเช็ครายละเอียดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเรากดปุ่มบันทึกได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะเขาก็จะขึ้นแถบสีน้ำเงินตรงนี้ว่าเร็วๆนี้นะคะโอเคทีนี้นะคะอันนี้ก็คือทำ Flash sale ในร้านค้าเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะ back กลับไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูที่หน้าร้านค้าของเรากันค่ะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงเนาะเรา back กลับไปเลยนะคะ พอ back มาถึงหน้าของเราตรงนี้นะคะให้เรามากดปุ่มตรงนี้เลยค่ะดูร้านค้า อ่ะทีนี้เดี๋ยวหมูจะลอง refresh ดู Flash sale ยังไม่มาเดี๋ยวเราจะลองเข้าแอปใหม่นะคะ เข้ามาเหมือนเดิม โอเค ตอนนี้นะคะ ก็ พอเราตั้ง Flash sale ปุ๊บ เวลาที่ลูกค้านะคะ มาดูที่หน้าร้านเรา หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็คือ Flash sale บอกรายละเอียดเลยว่าจะเริ่มใน 6 โมงเย็นพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะแบบว่ากลัวลืม กลัวพลาดไปลูกค้าก็สามารถกดเตือนฉันได้เลยนะคะ พอใกล้เวลา Flash sale Shopee ก็จะแจ้งเตือนไปยังลูกค้าเราว่าเหมือนประมาณว่าร้านเราจะเริ่ม Flash sale ตอน 6 โมงเย็นนะคะ ลูกค้าก็จะเห็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้แล้วถ้าสมมติว่ามีลูกค้ากดแบบว่าเตือนฉันไป มันก็จะมีตัวเลขแจ้งให้เราทราบนะคะ ว่าแบบมีลูกค้ากดปุ่มเตือนฉันไปกี่ท่าน สมมติว่าลูกค้ากดปุ่มเตือนฉัน ไป 4 ท่าน ตรงนี้ที่เป็นเตือนทั้งหมด 0 มันก็จะเป็นเตือนทั้งหมด 4 นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการตั้ง Flash sale ในร้านค้าผ่านทางโทรศัพท์มือถือค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ